อีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวนี้เนี่ยเขาบอกว่าความกตัญญูเป็นสิ่งที่คนไทยควรมี
ค่ะ
ความกตัญญูเป็นสิ่งที่นางเอกคนนี้มีมาโดยตลอดนั่นคือคุณอั้มพัชราภาค่ะหลังจากที่สร้างบ้านให้กับคุณพ่อให้กับคุณแม่ดูแลคุณพ่อคุณแม่เป็นอย่างดีและอีกหนึ่งสิ่งที่คุณอั้มพัชราภาทำนั่นก็คือการสร้างบ้านให้กับคุณยาย
อ่า อืม
สิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคุณผู้ชมเขาเนี่ยนะเห็นพัฒนาการของบ้านหลังนี้การสร้างมาเรื่อยๆล่าสุดคุณอ้ำค่ะได้พาคุณพ่อและคุณแม่เดินทางไปดูงานก่อสร้างที่
อืม
อืม
เธอเนี่ยตั้งใจอย่างยิ่งกับการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยนะหรือว่าขยายต่อเติมให้กับคุณยายที่กำลังสร้าง เสร็จในเร็วๆนี้ภาพเลยค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นการก่อสร้างแม้จะยังไม่สมบูรณ์แต่บอกเลยค่ะว่าอลังการมากๆบน
อ่า
อืม
พื้นที่ที่กว้างใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นภาพไปรับประทานอาหารกันนะคุณผู้ชมซึ่งบ้านของคุณยายสุดที่รักในฐานะหลานสาวก็จัดเต็มเลยนะ
ค่ะ
หลายๆคนบอกว่านี่แหละคือการเป็นซุปตาดูแลนี่ไงภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โห
อื
เป็นภาพที่กำลังก่อสร้างให้กับคุณยายเป็นบ้านหลังหนึ่งที่คุณยายเนี่ยก็ภูมิใจในตัวหลานคนนี้มากๆนะคะ
ม ค่ะ อ่า
ถึงต้องบอกว่าถ้าเรามีเงินในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปดูคนที่คุณรักด้วยหรือว่าคนที่รักคุณนะ
ใช่ไง
อืม
บ้านเกิดคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายกลับไปดูแลเขาให้ดีด้วย
อืม
ใช
ใช่นะคะอ่ะน่ารักมากเลยนำมาฝาก
่
ใช่ค่ะ
กัน
ค่ะ
อืม